ฟ้าไม่ไม่เลยไม่เลย เออ ฮะ พุงหนูอะไร เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ย เออ ฮะ ลอยขึ้นได้ด้วย เดือ ฮะ อืม อืมอืม อืม น้ำ น้ำจิ้มออกมาละ อืม อะตึง อาจารย์ อาจารย์ ฮะ ดื้อ เหนื่อยแล้วพอแล้ว บายบาย เหนื่อยแล้วจะนอนแล้ว ยังไม่ได้นอนเลย นายจะนอนไหม ฟ้าไม่ทำน้องพอละ ไม่แม่ทำได้คนเดียวบายบาย <laughs>